ดูครับ สวัสดีครับ อือฮึ ล็อกไว้หมด ทำไมรถเขามัน เนียบจังเลยครับ ไม่มีถลอกนิด แคทครับ สามสองศูนย์ ดี ทู ครับ ดูมอเตอร์ตัวเดินครับ ใหญ่เบิ่มเทิมมากครับ โซ่นี่ เป็นรถเช่านะครับ ซึ่งผมเช่ามา มาทำงาน วางกองตะแกรงครับ ทีมงาน กำลังมัดกันอยู่ ทาง เจ้าของนี่ เพิ่งเปลี่ยนโซ่มาใหม่ มานี่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำงานเลยมั้งครับ เปลี่ยนเสร็จมาลงงาน หน้างานผมเลย ดูดู โซ่ สียังไม่ถลอก เปลี่ยนสองข้างเลยครับ ดูแลรักษาดีมาก ดูนี้ยัง เคเบิลไทยังติดอยู่เลย รถเขาแบบเนียบมากเลย ทำไมรถผมมันเละเทะจัง สีเสือ สีเดิมๆสวยมากเลยครับ คันนี้ สามสองศูนย์ ดี ทู ครับ อันนี้น่าจะประมาณแปด แปดพัน แปดพัน แปดพันชั่วโมง เช่ามาสองคันครับ มาลงแล้วคันหนึ่ง เหลือคันหนึ่งครับ หน้างานเราก็ ไปเรื่อยๆครับ <coughs> กล่องตะแกรงก็กำลังมัดนี่ครับ กล่องเกียร์เบียน ส่วน คลองครับ กำลังสูบน้ำ ทีมงานจับปลารอจับปลาได้เลย เหลืออีกประมาณเม็ดหนึ่งครับ จะแห้ง หน้างานนี้ ห้าพัน กล่องครับ โดยประมาณ ซึ่งเรา ก็จะทำจาก จากตรงนี้ครับ คอสะพาน น้ำลงเร็วครับ ตรงนี้สไลด์เลยครับ ทุกคน ถ้าน้ำลงเร็วเนี่ย ดินจะสไลด์ง่ายครับ มันยังอมน้ำอยู่ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าของเรายังทำอยู่ สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ฝั่งนู้น หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรครับ ส่วน ข้าม ถนนมาฝั่งนี้ก็จะ รถผ่านครับ อืม หน้างานเรา แมคโครกำลัง กำลังจะทำงานครับ เดี๋ยวเอาดินลงเพื่อที่จะ เดินลงข้างล่างครับ อะไรของแก
ไม่รู้จักกันนี่
ไม่รู้จักแกหรอก ลงน้ำดิ
หนาวอากาศรู้แล้ว
หนาวอะไรล่ะ ดูครับ
ว่ามันต้องไปทำบ้านฉันได้เด้อ
ทีเด็ด
ตัวบ้านเลยเด้ออันที่ผมทำไว้เร็ว
ทำให้แล้วดิ
เนี่ย รู้ว่าถึงตัวบ้านแล้ว
ฮะ
ถึงตัวบ้านเลยดิ ผมก็หมุนใจเลยจะรู้ว่าไม่ได้ได้ยกตัวนี้
เป็นอะไร
วายวายหักลองดูแบบนี้เลยว่าทำแบบนี้ว่าจะทำได้ เดี๋ยวมาดูด้วยที่ผลอะไร
เอาปีที่แล้วเอาดินไปใส่ให้แล้วไม่ใช่บ่
เนี่ยคนนั่นน่ะคนที่แรกอ่ะไม่ถึง มันไม่ถึงโคไผ่ใช่ไหมล่ะ ไอ้จากโคไผ่มา จากโคไผ่มา นั่นมันไม่ถึงดิ พังแล้ว
พังแล้ว
บายเหยียบลงไปแบบนี้เลย
อืม
คนนั่นลงไปแบบนี้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวไปทำให้
ผมไล่ลงไป
เดี๋ยวหางบก่อน
กูก็ต้องมีกระตังเนี่ย
แกจ้างทัว
ไอ้นั่นใจลูกฉันเนี่ย
แกจ้างทัว
บาทเดียว
เว้ย อ๋อ ขออภัยครับ พอดี ไม่สบายครับ อืม น้ำไม่ลึกแล้วนะครับ ประมาณเข่านี่ก็ประมาณห้าสิบเซน ช่วงนี้ ถ้าน้ำขาดครับผมต้อง ขยับมาสู่ฝั่งนี้ขึ้นครับ เพราะว่าหน้างานเราครับ ต่อจากตัวเดิมครับ มาถึงเนี่ยครับ คอสะพานตัวนี้ แต่ก็จาก ทีเด็ดครับ <laughs> ทีเด็ดของหมู่บ้านไปเลยครับ ร้อยหกสิบเมตรครับ ถึงนู้นนะครับ อะไรตา
มีป่าเนี่ย
มีไหม โอ้ย ต้องวาน เออ วานนะคืออยู่
ป่านี่เนี่ยแต่มองก็นั่นจนหมดเลย
ฮะ
มองก็รักษาตักเพียงเดียวนี่
ดักสิ
นี่ เขาก็อยากหากินด้วยกันเนาะ
ใช่
เอ้ไว้แต่แป๊บเดียวมันลงเดียวเสร็จเหรอ
โอ้ย แป๊บเดียวเดี๋ยวแมคโคร
ว่าทำไม เอาฟืนเข้าไปไว้ในวัดได้เลย
ฮะ
ฟืนเนี่ยเข้าไปวัดได้ไว้เขามีงานมีการบ่อยในวัดนี่นะ
เออ
งานบวชงานแต่งงานต้องบ่อยจริงๆวัดหาชื่อของชื่อหลังเลย
อืม
ของมองทัน เขาฉากกันคือบ้าน
ครับ เดี๋ยวผมไปบอกแมคโครใหม่ก่อนครับ ต้องมาเดิน เดินตรงตรงนี้ด้วย จะเดิน โอเคครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ